กราบสวัสดีครับกับพี่ๆชาวพระเครื่องทุกท่านนะพี่ EP นี้เป็น EP ที่384แล้วพี่วันนี้มีพระพี่ๆเลือกหาเลือกชมไม่เป็นไรองค์จุใจเช่นเดิมพี่เจอกันทุกวันประมาณ 10 โมงถึง 11 โมงนะครับอ่ะ ฝากช่องหน่อยนะครับกับช่องที่เด็ดพระบ้านพระเหมาสนใจเบอร์โทรพี่0956232847นะพี่ทางเรามีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีทั่วไทยหรือว่าท่านที่พี่จะ add ID ไลน์มาทางเราก็ได้พี่0956232847นะครับพี่นะนะครับวันนี้ก็มีพระให้ท่านที่พี่แบ่งปัน FC ทุกท่านเลยนะมีประมาณ32รายการนะครับองค์ละ300นะครับ2องค์500นะครับ3องค์700 4องค์900และ10องค์ 2,000 บาทนี่ครับอ่ะไปชมรายการแรกเลยนะผมจะเรียกเป็นรายการไปนะครับ <coughs> ใครโทรก็ปิดก็บอกหมายเลขด้วยนะครับใครโทรมาปิดก็บอกหมายเลขด้วยนะครับจับจองได้ทุกรายการนะพี่นะส่งฟรีนะครับอ่ะไปชมรายการแรกเลยนะไม่ต้องให้รอช้าและเสียเวลานะครับพี่นะขออนุญาตโทรซูมหน่อยนะพี่นะ นี่ครับ นี่ชัดเจนนะขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับอ่ะนะครับไปชมรายการแรกเลยนะครับ นี่เป็นพระนางพญานะเป็นพิษณุโลกนะครับรายการนี้รายการที่หนึ่งนี่ครับ รายการที่หนึ่งนะพี่นะรายการที่หนึ่งนะครับจับจองได้นี่ ครับชัดเจนนะครับ ผมปัดกล้องแป๊บพี่เนาะนะครับมันลายๆ นี่ครับรายการที่หนึ่งพี่นี่ครับ สวยเดิมเลยนะครับสวยเดิมนะครับคมชัดเจนนะครับไม่ต้องห่วงครับช่องเรา นี่ครับใครไวใครได้อย่างเดียวนี่ครับ รายการที่หนึ่งพี่นะแบ่งกันไปนะครับรายการที่หนึ่ง ต่อไปเป็นรายการที่สองพี่ นะครับเป็นสมเด็จ นี่ครับเขาเรียกว่าสมเด็จหลวงพ่อเลยนะผมก็จำไม่ได้เหมือนกันนะครับอ่ะ องค์ที่สองแล้วกันนะครับเนื้อสวยๆนะครับเดิมๆเลยนะครับ นี่ครับ ฐาน9ชั้นพี่นะครับฐาน9ชั้นนะพี่นะ นี่ครับ ใครไวใครได้ละกันนะครับรายการที่สองพี่ นะครับผมจะเรียกเป็นรายการไปนะครับรายการไปนะครับต่อไปเป็นรายการที่สามพี่นะครับ นี่รายการที่สามพี่นะครับ นี่เก่าเลยนะครับเนื้อเก่านะครับ ใครรู้หลวงพ่อก็บอกด้วยเนาะนะครับผมก็ได้มาอย่างนี้นะครับ รายการที่สามพี่นะครับรายการที่สาม ใครโทรมาปิดก็บอกรายการด้วยนะครับว่าจะเอารายการที่เท่าไหร่ อ่ะแบ่งกันไปพี่นะครับรายการที่สาม ต่อไปเป็นรายการที่สี่พี่นะครับเป็นพระเปิมลำพูนนะครับ รายการที่สี่ นี่ครับ เนื้อจะออกดำๆนะหน้าตาสวยนะครับ พระเราไม่มีการแตกหักนะครับส่งตรงปกทุกรายการนะครับแบ่งปันกันไป นะครับรายการที่สี่พี่ นะครับต่อไปเป็นรายการที่ห้าพี่นะครับ พระคงลำพูนนี่ครับรายการที่ห้า นี่ครับเนื้อสวยนะครับเนื้อสวยนะครับถือว่าเด็ดเลยนะครับรายการนี้ นี่ครับ พระเปิมลำพูน นี่ครับชัดเจนนะครับรายการที่ห้าพี่ นี่ครับ ต่อไปเป็นรายการที่6พี่นะเป็นพระซุ้มกอ นะข้างกระหนกนะครับหลังขีดยาวนะครับมวลสารเต็มนี่ครับ รายการที่6นะครับแล้วแต่ท่านพี่ชอบรายการไหนนะครับจับจองได้ทุกรายการนะครับรายการที่6พี่นี่ครับรายการนี้ ต่อไปเป็นรายการที่7พี่ นี่ครับ อันนี้เป็นเนื้อชินสนิมแดงไว้เนี่ยครับเนื้อเหมือนเนื้อดินนะครับอันนี้เป็นเนื้อดินนะพี่นะครับรายการที่7เนื้อดินเผานะครับ มวลสารเป็นเม็ดเลยนะครับแล้วก็มีรอยกดนิ้วมือนะครับ การปั้นโบราณนี้นะครับ นะครับรายการที่7พี่นะครับ จับจองก็ได้พี่นะครับรายการที่7ต่อไปเป็นรายการที่8พี่ นี่เขาเรียกว่าพระอะไรเนี่ยอย่างเงี้ย นี่ครับบางทีก็รู้มั่งไม่รู้มั่งนะครับถ้าผมพูดผิด ไปองค์ไหนผมก็ต้องขออภัยพี่ FC ทุกท่านด้วยนะครับบางทีก็รู้มั่งไม่รู้มั่งนะครับไม่ว่ากันนะพี่นะ นี่ครับอ่ะจัดไปพี่นับรายการที่8พี่ นี่ครับรายการที่8นี่ครับสวยๆเดิมๆนะครับต่อไปเป็นรายการที่9นี่ครับผมอันนี้เป็น นางพญานี่ครับมีรอยต่อโค้ดด้วยนะครับยัน นางพญาพิษณุโลกนะครับมี มวลสารนี่เป็นเม็ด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 เลยนะครับจับจองได้นะครับนี่มีคราบข้างในนะครับคราบ2ชั้นนะครับรายการที่9พี่นะครับรายการที่9นี่ครับรายการที่9ครับเนื้อสวย นะครับองค์ละ300นะพี่นะองค์ละ300ทุกรายการนะครับ2องค์500นะครับ3องค์700 4องค์900และ10องค์ขึ้นไป 2,000 พี่นะครับรายการนี้รายการที่9ครับต่อไปเป็นรายการที่10พี่ นี่ครับพระเมศวรพิมพ์2หน้า นี่ครับเนื้อสวยๆนี่ครับ พระมเหสวนพิมพ์2หน้านะครับรายการที่10นี่ครับชัดเจนนะครับชัดเจนนะใครไวใครได้แล้วกัน นี่รายการที่10พี่ นี่ครับสวยๆเลยนะครับรายการที่10ต่อไปเป็นรายการที่11อันนี้เป็นปิดตา นี่ครับลงรักยังดีนะครับ นี่ ครับปิดตาหลวงปู่ภูป่ะพี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะพี่นะผมก็ได้มางี้บางทีผมก็จำไม่ค่อยได้นะครับอ่ะรายการที่11แล้วกันพี่นะจัดไปพี่ ต่อไปเป็นรายการที่12พี่ นี่อันนี้เนื้อดินเผาสวยๆเลย นี่ข้างหลังเป็นยัน รายการที่12พี่ นี่ครับชัดเจนนะพี่นะชัดเจนใครไวใครได้กัน นี่ครับสวยเดิม นี่ครับอ่ะรายการนี้รายการที่12 ต่อไปเป็นรายการที่13พี่นะเป็นปิดตาหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลน นี่ครับ รายการที่13พี่นะครับ ปิดตาหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะครับลงรักนะครับลงรักสีดำๆมาอย่างนี้เลย เนื้อดีนะครับ รายการที่13พี่จัดไปพี่ ต่อไปเป็นรายการที่14พี่เนี่ยเป็นพระสามปื้มพระองค์นี้ นะครับสามเหลี่ยม รายการที่14พี่ นะครับใครโทรปิดก็บอกด้วยนะครับรายการเที่ยวไหร่นะครับ นี่ครับจะถือว่าเด็ดนะครับวันนี้นะครับเป็น สวยๆเลยนะครับรายการที่14พี่ ครับต่อไปเป็นรายการที่15นี่อันนี้เป็นพิมพ์2หน้านะครับรายการที่15นี่ครับความเก่านะครับเดิมๆนี่ครับมวลสารดีนะครับรายการนี้ นี่ครับชัดเจนนะพี่นะชัดเจนนะครับใครไวใครได้อย่างเดียวนะครับรายการที่15แจ่ม นี่ครับ ต่อไปเป็นรายการที่16นี่ครับเป็นสมเด็จรัศมีป่ะเนี่ยรัศมีข้างๆเต็มเลย นี่ครับรายการที่16นะครับ นี่ชัดเจนนะชัดเจน รายการที่16นะครับใครโทรปิดก็บอกด้วยนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะครับฝากกดติดตามช่องที่เด็ดพระบ้านพระเหมาด้วยนะครับเจอกันทุกวันแน่นอนนะประมาณ 10 โมงถึง 11 โมงนะครับ รายการนี้รายการที่16พี่ ต่อไปเป็นรายการที่17อันนี้เป็นแหวกม่าน นี่ครับ เนื้อแน่นๆเลยนะครับแกงๆนะครับแหวกม่าน ความเก่าไปดูดิความเก่าเนื้อหาแบบจัดๆเลยนะครับรายการที่17นี่ครับความเก่าอันนี้เป็นระฆังวะนะครับระฆังแล้วมีสมเด็จข้างใน อันนี้เป็นแหวกม่านอะไรประมาณนี้นะครับ รายการที่17พี่ จัดไปครับวันนี้กุโบราณเลยนะครับ กุโบราณนี่ครับ รายการที่17พี่ ต่อไปเป็นรายการที่18นี่ครับเป็นปิดตาหลวงปู่ยิ้มอันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่ นี่ครับรายการที่18ปิดตาหลวงปู่ยิ้มนะพี่นะ นี่เป็นออกแบบเนื้อขาวเหมือนงานะครับมีเส้นแตกลายงาชัดเจนนะมีคราบลักออกดำๆหน่อยนะครับมวลสารออกแบบ สีแบบเหลืองๆหน่อยเหลืองๆสีไข่ประมาณนี้ นะครับปิดตาหลวงปู่ยิ้มนะครับรายการนี้นะ รายการที่18พี่ จัดไปนี่ครับ ต่อไปเป็นรายการที่19นะครับเป็นหลวงพ่อปานะครับพิมพ์ขี้ไก่นี่ครับ รอยอุดผงนะครับ นี่ครับหาง4เส้นนี่ประมาณนี้ รายการที่19พี่ นี่ครับชัดเจน สวยๆนี่ครับ หัวป่าน รายการที่19นะพี่นะ ต่อไปเป็นรายการที่20พี่ อันนี้เป็นพระ คงบ้างนะพิมพ์เล็กนะครับหรือว่ายังไงนะครับ หรือว่าท่านพี่รู้หรือว่าผมพูดผิดก็ต้องขออภัยจริงๆนะครับ รายการที่20แล้วกัน ครับเนื้อสวยนะครับเดิมๆแบบนี้เลย นี่ครับรายการที่20จัดมาได้เลยนะรายการที่20ครับต่อไปเป็นรายการ <coughs> ที่21พี่ นี่เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย ผมจะเรียกเป็นรายการแล้วกันนะครับรายการที่21นะครับใครโทรไปก็บอกหมายเลขด้วยนะครับว่าจะโทรมาปิดองค์ไหน นี่ครับจัดไปพี่นะจัดไปนะครับรายการที่21นี่ครับเนื้อสวยเนื้อมันเนื้อคม เก่าๆนี่ครับรอยรูพุนๆนี่ครับเก่าๆแน่นอน รายการที่21พี่ ต่อไปเป็นรายการที่22พี่ นี่อันนี้เป็นชินราชไหมนี่ครับ <coughs> นี่ครับหลังยันนะครับอันนี้เป็นกุโบราณนะเป็นเนื้อดินนี่ครับ รายการที่22นี่ครับ แจม รายการที่22นะพี่นะต่อไปเป็นรายการที่23พี่ นี่อันนี้เป็นชินราชเหมือนกันนี่ครับ นี่ครับดูดินะครับปี2463นี่ครับเนื้อเก่านะครับรายการที่23พี่ นะครับมีเส้นแตกลายงานะครับครบถ้วน นี่ครับเนื้อเก่าเลย นี่ครับจัดมานะครับรายการนี้นะครับใครชอบนะครับรายการที่23นี่ครับใครไวใครได้แล้วกันนะครับ นะครับมวลสารนี่เป็นแผ่นเลยพี่นะเป็นชั้นๆอย่างนี้ดูดิ นี่ครับ อ่ะรายการนี้รายการที่23แล้วกันนะครับต่อไปเป็นรายการที่24นี่ครับ <coughs> นี่มีรอยจานด้วยนะครับปิดตา หลวงปู่นาคนะครับวัดห้วยจระเข้นี่ครับ รายการที่24นี่มีรอยจานแล้วก็มีปิดทองด้วยนะครับ นี่ อันนี้เป็นเนื้อเมฆพัดหรือเมฆสิทธิ์นะครับหนักๆหน่อย นี่ครับมีน้ำหนักนี่ครับรายการที่24พี่จัดไปพี่ นี่ครับ ต่อไปเป็นรายการที่25พี่ครับอันนี้องค์เล็กหน่อย ครับนางพญา องค์เล็กนี่ครับพิมพ์เล็กนะครับออกแบบเนื้อดำๆหน่อย นี่ครับรายการที่25ออกแบบเนื้อดำหน่อยนะพี่นะองค์นี้นี่ครับเนื้อดำๆหน่อยนะครับมวลสารดี ชัดเจน คมๆนี่ครับใครชอบรายการนี้ก็จัดมาให้เลยนะครับ แบ่งกันไปพี่นะรายการที่25ต่อไปเป็นรายการที่26พี่นะครับ หลวงพ่อปานพิมพ์ทรงครุฑนี่ครับนี่ดูดิ รอยอุดผงเป็นแท่งเลยข้างหลังเป็นแท่งนะพี่นะ นี่ครับรายการที่26นะครับเนื้อเนียนๆคมๆนี่ครับ ชัดเจนวันนี้ชัดเจนเลยนะครับนี่รายการนี้ นะครับรายการที่26นี่ครับสวยๆ ต่อไปเป็นรายการที่27นะครับเป็นสมเด็จเรือแจว นะครับรายการนี้นี่ครับสวยๆเลยนะครับ27นะพี่นะครับรายการที่27นี่มีเส้นแตกรายงานด้วยครับ เขาเรียกว่าสมเด็จเรือแจวไหมอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าผมพูดผิดก็ต้องขออภัยจริงๆนะครับ รายการที่27พี่ จัดมาได้เลยนะครับจัดมาได้เลยนะครับใครไวใครได้อย่างเดียว นะครับรายการที่27ต่อไปเป็นรายการที่28พี่นะเป็นปางเปิดโลกนะครับรายการนี้ รายการที่28นะครับปางเปิดโลก นี่ครับชัดเจนนะครับกุเก่านะครับเดิมๆนะครับแถบสุโขทัยนะครับกำแพงเพชร นี่ครับชุดนี้สวยๆนะครับรายการที่28ที่นะครับ ต่อไปเป็นรายการที่29นี่นะครับเนื้อกุเก่าๆเนี่ยอันนี้เป็นเขาเรียกอะไรรอยกดที่มือ เดิมๆอย่างนี้เลย นี่ครับ รายการที่29พี่ จัดมานี่ครับออกแบบเนื้อดำๆรายการที่29อันนี้เหมือนแบบชินราชเลยนะเนี่ยครับ นี่อันนี้เป็น เขาเรียกว่าอะไรไม่ใช่ชินราชนี่เป็น ขุนแผนปะนี่ครับขุนแผนนี่ข้างหลังเป็น กุมารปะเนี่ยครับรายการที่29แล้วกัน ต่อไปเป็นรายการที่30พี่นะครับ นี่อันนี้เป็นขุนแผนหลวงปู่ทิมนี่ครับ นี่ครับนี่เนื้อสวยนะครับรายการที่30เก่าๆนะครับมีแตกลายงา นี่ครับเนื้อออกขาวๆหน่อย ใครไวใครได้นะพี่นะครับใครไวใครได้ ใครโทรมาปิดก่อนได้ก่อนแน่นอนนะครับช่องเรานะครับไม่มีการสับเปลี่ยนนะปิดแล้วปิดเลย นี่ครับรายการนี้รายการที่30พี่ สวยๆ <coughs> ต่อไปเป็นรายการที่31พี่ นี่เลยนะครับนี่ห้าวิจักเลยห้าวิจักภาคีเลยนะครับ นี่ครับนี่ข้างหลังเป็นมีคุดมี รอห้าหรือเปล่าเนี่ยนะครับเป็นคุดเป็นอะไรนะครับเต็มๆนะครับรายการที่31พี่นะครับ จัดมาได้หน่อยนะครับจัดมา นี่ครับข้างหลังเป็นแบบขาวขาวเก่าๆนี่ครับ ข้างหน้าก็เป็นพระองค์พระนอนพระอะไรพระยืนนะครับ 7 วันนี่ครับ ประมาณพระ 7 วัน รายการที่ 31 พี่นี่ครับ จัดมาได้เลยนะครับ รายการนี้รายการที่ 31 ต่อไปเป็นรายการสุดท้ายพี่ครับ รายการที่ 32 พี่เป็นสมเด็จวัดระฆังนะครับ พิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มนะครับ เนื้อดีเนื้อคมนี่ครับมวลสารจะเป็นเม็ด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 ท่อนๆเลยนะครับขับรถหน้าข้างๆนะครับ รายการนี้รายการที่ 32 พี่นี่ครับ จัดมาเลยนะ จัดมานะครับ ชุดนี้นะครับมาไกลนี่ครับมวลสารนี่เป็นเหมือนเม็ดใสๆนะครับหนึบๆนะครับแน่นๆนะครับอ่ะรายการที่ 32 พี่นะครับ แบ่งกันไปวันนี้อ่ะวันนี้ขอขอบคุณท่านพี่ FC ที่เข้ามารับชม EP ที่ 384 ด้วยนะครับถ้าผมพูดผิดประการใดไปองค์ไหนผมก็ต้องขออภัยพี่ๆ FC ด้วยนะครับ องค์ละ 300นะครับ2องค์ 500นะครับ3องค์ 700และ4องค์ 900 10องค์ 2,000 พี่นะครับอ่ะฝากช่องหน่อยนะครับ กับช่องทีเด็ดพระบ้านพระเหมาสนใจเบอร์โทรพี่ 0956232847 นะพี่ทางเรามีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีทั่วไทยหรือว่าท่านที่พี่จะ add ID ไลน์มาทางเราก็ได้พี่ 0956232847 นะเนี่ยครับวันนี้ขอขอบคุณท่านพี่ FC ที่เข้ามารับชม EP นี้ด้วยนะครับ วันนี้ขอขอบคุณครับผม